คนที่ดูแลความสุขของตัวเองได้ ก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข แม้จะอยู่คนเดียวหรืออยู่กับผู้อื่นก็ตาม คนที่ดูแลความสุขของตัวเองได้จะไม่ไปเฝ้าเรียกร้องหรือคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องมาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้ตัวเองมีความสุข นั่นเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเอง และเป็นการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นไว้ได้เป็นอย่างดีหากเราทุกคนได้เรียนรู้การดูแลความสุขของตนเอง ถ้าเราดูแลความสุขของตนเองเป็น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่กับใคร เราก็ย่อมทำให้ตัวเราเองสบายใจและมีความสุข และนั่นก็เป็นการช่วยลดความกังวล ช่วยลดความคาดหวังของตัวเราเองที่มีต่อคนอื่น รวมทั้งช่วยลดความกังวลที่คนอื่นต้องมาห่วงเราในขณะที่เขาก็จะต้องไปทำตามสิ่งที่เขาต้องการทำตามความฝันของเขา ทุกคนก็จะได้ใช้พื้นที่ในการมีความสุขของตัวเองได้อย่างสบายใจโดยไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องมาห่วงว่าเราจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่ ถ้าพวกเขาจะไปทำในสิ่งที่พวกเขาอยากจะทำ นั่นแหละค่ะ เป็นการดูแลได้ทั้งความสุขของตัวเองและดูแลได้ทั้งความสุขของผู้อื่นในเวลาเดียวกัน